ตั๊กติดต่อพี่บอสกับเพื่อนเจ้าบ่าวไม่ได้สักคนเลยอะทำยังไงดี
ตอนเนี้ยในงานวุ่นวายมากอะแกแล้วนี่ก็เลยเลิกมาเยอะแล้วด้วยอะทำไงดี
เอ้ยยังทันอยู่รีบไปเร็ว อ้าวที่รักทำอะไรตรงนี้เข้างานไป
ทำไมกินเหล้าแรงจังเลยอะ แล้วเมื่อคืนไปไหนมา
อ๋อก็ไปปาร์ตี้สละโสดกับเพื่อนไงก็เลยตื่นสายโทษทีนะ แต่ตอนนี้ยังทันอยู่นี่ไปเข้างานกัน
งานแต่งอะพี่ไม่ต้องเข้าไปแล้ว
ทำไมอะ
ก็เพราะว่าหนูจะไม่แต่งแล้วไง
ฮะ นี่หนูเป็นอะไรของหนูเนี่ยพี่ก็แค่ไปสังสรรค์กับเพื่อนป่ะอีกอย่างพี่ก็มาทันน่ะ แล้วงานครั้งเนี้ยพี่เป็นคนเตรียมเองทั้งหมดเลยครอบครัวหนูอยากได้อะไรพี่ก็เตรียมให้มีอะไรบ้างที่พี่ไม่ได้ทำอยู่ๆบอกไม่อยากแต่งก็ไม่แต่งอย่างนี้เหรอวะ
สวัสดีค่ะคุณตั๊ก
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวช่วยหยิบชุดครั้งที่แล้วมาให้ฉันลองใหม่หน่อยนะคะ
ที่รักค่อยๆเลือกได้เลยนะวันนี้พี่อยู่กับหนูทั้งวันเลือกได้จนกว่าจะพอใจเลย
คุณตั๊กโชคดีมากเลยนะคะ ตั้งแต่ฉันทำงานที่นี่มาเนี่ยสามีคุณตั๊กเนี่ยเป็นผู้ชายที่มีความอดทนสูงที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมาเลยค่ะ ห้องลองชุดเชิญด้านนั้นได้เลยค่ะ
เจ๊เนี่ยเข้าใจความต้องการของพวกคุณทั้งหมดแล้วนะ แต่ว่าเรื่องงบประมาณเนี่ย พวกคุณตั้งงบไว้เท่าไหร่เหรอ
งบประมาณเท่าไหร่ไม่สำคัญหรอกครับเจ๊ ขอแค่ถูกใจภรรยาผมก็พอละ
พี่บอส เดือนหน้าเราก็จะแต่งงานกันแล้วอ่ะ พี่ว่าหนูจะใส่ชุดเจ้าสาวสวยไหม พี่ดูสิช่วงนี้หนูหน้าโซมากเลยอ่ะ แล้วที่นั่งที่จัดไว้ให้แขกในงานก็ไม่รู้พอไหม แขกที่เชิญไปก็ไม่รู้เชิญไปครบหมดยังเนี่ย
ที่รัก ไม่ต้องห่วงนะ วันแต่งงานของเราหนูต้องเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดแน่นอนอยู่แล้ว อย่าไปเครียดสิ มีพี่อยู่ข้างเสมอนะ
นี่พี่ยังกล้าพูดถึงตอนจัดงานแต่งอีกเหรอ รายละเอียดทุกๆอย่างในงานเนี่ย มีอะไรบ้างที่หนูไม่ได้ทำ แล้วพี่มีส่วนร่วมอะไรบ้างเหรอ พี่มันก็ดีแต่พูด แต่ไม่เห็นทำเลยสักอย่าง
แต่พี่ก็ทำตามที่หนูบอกทุกอย่างไงพี่ก็เชื่อฟังมาโดยตลอดอ่ะอีกอย่างพี่ก็อยู่ข้างหนูเสมอไม่ได้ไปไหนเลย
ใช่ พี่อยู่ข้างหนูตลอด แต่พี่ก็แค่อยู่เฉยๆอ่ะ พี่ไม่ทำอะไรเลย หนูต้องพยายามอยู่คนเดียว หนูต้องพยายามเพื่องานแต่งเนี้ยอยู่คนเดียวเลย
คุณตั๊กใส่ชุดนี้แล้วดูสวยมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ฉันก็ชอบชุดนี้เหมือนกัน แต่ว่าฉันเพิ่งไปทะเลมาผิวฉันไหม้หมดเลยค่ะ ฉันรู้สึกว่า ครั้งก่อนที่ฉันลองชุดเนี้ย มันดูดีกว่านี้เยอะเลยนะคะ พี่บอส พี่ว่าหนูใส่ชุดนี้เนี่ยสวยไหม แต่หนูชอบชุดนี้มากเลยนะ
เลือกได้เหรอ ชุดไทยเหมาะกับหนูอยู่แล้วงั้นก็เอาชุดนี้แหละ
ชุดไทยอะไรกันอ่ะพี่ พี่ช่วยหันมาดูก่อนได้ไหม แล้วนี่พี่เลือกได้ยังอ่ะ ว่าจะใส่ชุดแบบไหน
ของผมชุดไหนก็ได้นะ ที่ใส่แล้วพอดีตัว หนูเสร็จแล้วใช่ปะรอพี่แป๊บนึง จบเกมนี้เดี๋ยวพาไป เออจังหวะนี้แหละเพื่อน นี่แหละเขาเรียกว่าทีมเวิร์ก
เดี๋ยวนะ นี่มันแบบงานแต่งของฉันเหรอ แต่ว่าตอนแรกที่เราคุยกันมันไม่ใช่แบบนี้นี่คะ ไปเปลี่ยนกันตอนไหนทำไมไม่เห็นบอกกันเลยอะคะ
เอา ก็คุณบอสอะเป็นคนบอกเจ๊ทำอย่างนี้นี่ เจ๊ก็ทำตามที่คุณบอสสั่งนี่คะจะมาเปลี่ยนตอนนี้ไม่ได้นะ เจ๊ขอตัวก่อน
พี่บอส หนูให้พี่จัดการแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเนี่ยทำไมพี่ถึงทำไม่ได้
โอ้ย มันก็แค่แต่งงานปะวะ จัดแบบไหนมันก็เหมือนกันนั่นแหละ อย่าเรื่องมากได้ไหม ทำงานมามันก็เหนื่อยมากพอแล้ว ถึงเวลาก็แค่ไปดู แค่นั้น น่ารำคาญป่ะ
เดี๋ยวนะพี่บอส เราแค่จะไปซ้อมเดินงานแต่งกันเองอะทำไมต้องเอาของไปเยอะด้วย
อ๋อ ลืมบอกไปอะพี่จะไปเที่ยวกับเพื่อนต่อ
เดี๋ยวนะ แล้ว พี่จะไม่ไปซ้อมกับหนูเหรอ
จะซ้อมทำไม มันก็แค่งานแต่งปะวะไม่ได้เดินแบบซะหน่อย อีกอย่างพี่เดินแต่เด็กจนโตแล้วต้องซ้อมอีกเหรอ เออ วันงานเขาบอกพี่แล้วกัน ไปข้างนอกแล้ว ซ้อมเพื่อ โธ่ตั๊ก มันก็แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆว่าผู้ชายมันก็เป็นแบบนี้แหละ มันก็มีเผลอกันบ้าง
เผลอหรือไม่ใส่ใจกันแน่ มีแต่พี่นี่แหละ ที่รู้อยู่แก่ใจตัวเองอะ
ตั๊กอย่าซีเรียสเรื่องแค่นี้ได้ไหมไอ้เรื่องแต่งงานมันเป็นแค่ขั้นตอนหนึ่งเฉยๆแต่การใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญกว่าไม่ใช่เหรอ เอางี้ หลังแต่งงานเสร็จก็คุยกัน โอเคปะ
การแต่งงานอะ มันคือขั้นตอนหนึ่งก็จริงนะ แต่มันก็คือครั้งเดียวในชีวิตของเรา นี่แค่ครั้งเดียวอะพี่ยังไม่ใส่ใจมันเลย พี่หวังจะให้หนูใช้ชีวิตกับพี่ไปตลอดอย่างนั้นเหรอ หนูว่า เราจบกันแค่นี้แหละ นี่หนูโชคดีนะ ที่ไม่ได้แต่งงานกับผู้ชายที่มันไร้ความรับผิดชอบแบบพี่
เออ ไม่แต่งก็ไม่ต้องแต่ง ไม่มีใครเอามึงหรอกนะเฮ้ยกลับ
โอ้ยแกไม่ลองนะ ไหนๆวันนี้แกก็แต่งหน้าแต่งตัวสวยขนาดนี้แล้ว เราเปลี่ยนงานแต่งเป็นปาร์ตี้สาวโสดกันดีกว่า
ดีแก นี่อกหักจากผู้ชายเลวอย่าไปเสียใจ เดี๋ยวคนต่อไปรอนะถูก
ไปดีกว่าไปไปไป